ตั้งผลข่อยคือได้ยินข่าวว่ายอดวิวกระดอกกระเดียแต่ปู่สวงหั่นน่ะ
อืม
ที่ว่าเพิ่นเขียนให้ใส่ว่าวใส่หยังนั่นน่ะคือว่าแตกคักแตกแน่แท้
โอ้งวดที่แล้วไปหาเพิ่นเพิ่นเลยเขียนใส่หมวกให้
อืม ใส่หมวกนี่บ่น้ำเจ้านี่บ่
จ้าเขียนใส่หมวกตัวนี้ เพิ่นเขียนให้เอ่อ795
เฮ้ยเบิ่งหลักฐานกันน่ะเด่น
โอ้ เพิ่นเขียนใส่หมวกให้มันตัวเลขสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เขียนใส่มือเขียนใส่หมวกก็795 เขียนใส่มือก็915
โอ้เจ็ดเก้าห้า เออ อืม
เขียนใส่ใบโพธิ์เอ้ยใบโพธิ์เนาะพี่เนาะใบโพธิ์ก็295
อืม
เพิ่นเขียนให้ตัวอ่าตัวเดียวกันหมดเขียนให้สามอย่างของงวดที่แล้ว
อืม
เพิ่นเขียนให้ก็มีเก้าหาเนาะค่ะ มีเก้าหา
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ
เพิ่นไปใส่
เพิ่นไปอุบอ่าไปชลบุรี
อืม
เขาเรียกมาอพยพอพยพอพยพ
ค่ะอพยพอพยพไปชลบุรีค่ะค่ะ
อพยพแล้วบ่ อืม
อพยพหนี้ลูกพื้น
อ่า แม่ร่างหัดเนาะเพิ่นเป็นแม่ร่างซื้อหลวงปู่สวง
โอ้
ซื้อหลวงปู่สวงได้เนาะค่ะ เพิ่นเฝ้าอ่าอยู่กระท่อม กระท่อมปลายทาง
เพิ่นเพิ่นอยู่อำเภอใดก่อ
ปลายนากระท่อมปลายนา
อำเภอใดอำเภอใด
บัวเชษ
เอ๊ะอยู่บัวเชษฐ์
ชายแดนเลยเนาะอืม
เพิ่นอยู่บัวเชษฐ์อ่ากระท่อมปลายนาอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะศรีสะเกษ
ติดชายแดน ค่ะ
แล้วกระท่อมตัวนั้นเป็นกระท่อมอะไรนะกระท่อม
กระท่อมปลายนา
ที่หลวงปู่สวงเคยไปดำนาอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ หลวงปู่สวงเพิ่นไปดำหน้าไปอยู่หันไปนอนหันกินหันเนาะค่ะ
ใช่ จะไปทำนาที่นั่นเลย
แม่ร่างหัดเนี่ยเป็นผู้ติดตาม แต่ว่าเพิ่นซื้อเอ่อหลวงปู่สวงได้เนาะค่ะมื้อนั้นไปขอตัวเลขเพิ่นเพิ่นก็ให้เก้าห้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะเลขเก้าห้าแต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
อืม บ่
บ่ได้ซื้อเพิ่นให้มาก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าบ่มีเงินเนาะค่ะบ่มีเงินซื้อบ่มีทุน
ให้เก้าห้าตัวเดียว
ค่ะให้เก้าห้างวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ไปเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขใส่อะเว้าเนาะพี่เขียนตัวเลขใส่เว้าเพิ่นเขียนใส่ไว้ให้ตัวเลขของเพิ่นน่ะ มีสามหางตัวคู่หนึ่งแล้วก็มีสองตัวคู่หนึ่งนะคะ
หึ
อืม
สามตัวของเพิ่นแปดแปดหก
แปดแปดหก
ค่ะแปดแปดหก
อืม
แล้วก็เลขสองตัวของเพิ่นเก้าศูนย์เพิ่นเขียนให้เก้าศูนย์กับแปดแปดหกเพิ่นเขียนให้แค่นี้ค่ะ ก่อนเพิ่นเสียไปชลบุรี
อืม ก่อนเพิ่นสิอพยพ
ค่ะก่อนเพิ่นจะอพยพแต่ว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่ค่ะ กลับมาช่วงปีใหม่
อ๋อ
ค่ะ เพิ่นจะกลับมาช่วงปีใหม่ ตัวนี้เป็นเลขอ่าหลวงปู่สวงซื้อล่างแม่ฮัดเนาะค่ะเนาะแม่
ซื้อล่าง
ค่ะซื้อล่างแม่ฮัด
จ้ะ
หลวงปู่สวง สื่อร่างแม่หัส
แปดแปดหกแปดแปดหกกับเก้าศูนย์ค่ะเก้าศูนย์เลขสองหางค่ะ
แปดแปดหกกับเก้าศูนย์
ค่ะงวดวันที่สองมกราหกเก้าด้วยค่ะ
จะเขียนในว่าวจุฬาบอก
อ่าเขียนในเบ้าเพิ่นเขียนไว้ให้เนาะค่ะเพิ่นเขียนไว้ให้ไปหาเพิ่นบ่ทันก็พอดีไปเห็นเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นอพยพก่อน
เพิ่นเพิ่นเป็นร่างทรงบ่ค่ะ
ค่ะเพิ่นอพยพก่อนค่ะเพิ่นเป็นร่างทรงค่ะ
แม่นเป็นแม่ล่าง
อ๋อ
เป็นร่างทรง
เขาตลอดเลยว่ะจ้า
เอ่อ
เขียนไว้ให้
ถ้ายกขันหาให้
แม่นค่ะคันยกคันหาให้แล้วก็คันมีเอ่อคันหาคันเฮ็ดถูกนะคะเฮ็ดเขาเรียกอะไรนะทำ
ทำพิธี
อ่าทำพิธีถูก
แต่งเข้าไปให้กึ๊บแกก็จะรับ
นะคะ เออแต่งถูกเพิ่นสิให้ถูกตลอดเนาะค่ะเนาะส่วนหลายเพิ่นจะให้ถูกเนาะ
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นให้
งวดนี้เพิ่นให้แปดแปดหกกับเก้าศูนย์ค่ะแปดแปดหกเก้าศูนย์
แปดแปดหกกับเก้าศูนย์
ค่ะ
ห่วย มันก็เป็นตามาอยู่ดีเหรอเนาะแปดแปดหกกับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เพิ่นให้แค่นี้เนาะค่ะเพิ่นให้แค่นี้
เพิ่นไข่เขามาจากงวดแล้วจ้ะ
คือว่าบ่ค่อยมีเวลาไปเนาะค่ะเนาะคันไปย่ำใดก็สิถูกตลอด
บ่ อืม
ส่วนมากจะอยู่ติดชายแดนเนาะบ่กล้าไป แล้วก็เพิ่นมีอันเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้เฮาก็บ่กล้าไป
เฮาก็ย่านเนาะ
ค่ะโดนๆเฮาก็ค่อยสิค่อยสิไปเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นน่ะให้ยามใดถูกยามนั้นเนาะค่ะ
ค่ะ
ให้ยำใดถูกยำนั่นบ่
ค่ะ
จักงวดแล้วค่ะ
ตั้งแต่เฮาไปตามนี่จักงวดแล้ว
งวดที่สอง
งวดที่สอง
โอ้แต่เฮาไปตามนี่คืองวดที่สอง
แต่ว่าส่วนหลายนี่เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาโดนๆสิไปเทื่อแต่ว่าไปยามใดถูกยามนั้น
อืม
ค่ะ ไปยามใดสิถูกยามนั้น
อันนี้เขาตองวดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเขาเนาะค่ะ
งวดที่แล้วเขาเก่าหารก็งวดนี้เฮาก็เลยไปต่องวดเนาะค่ะ ไปต่องวดเพิ่นเขียนใส่เว้าให้ตัวนี้ค่ะ886กับ90
แปดแปดหกกับเก้าศูนย์
ค่ะ886
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้คั่วบ่คือเพิ่นมั่นใจเต็มที่เลยแปดแปดกับแปดหกนี่เพิ่นให้เฮาคั่วออกบ่
เอ่อเฮาก็ต้องตัดเอาเองค่ะ
เพิ่น
สลับตัด
ของของเพิ่นนี่เคยปีนหัวบ่เคยอยู่แม่นบ่ค่ะ
เคย
เฮาบ่ปีนหัวให้เพิ่นบ่หาเทียเพิ่นปีน
เป็นแปดเก้าองสิบครับ
แม่นค่ะแปด
เป็นกันไว้สิบ่
ค่ะ
กั้นบ่
กันไว้แหม
เก้ากับหก
ส่วนหลายเพิ่นก็สิเป๊ะๆเลยแหละเนาะ
ศูนย์
แม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้เฮากันเองดอก
เฮากันไว้
จริงๆอะเพิ่นให้มาแปดแปดหกกับเก้าศูนย์เท่านั้น
อืม
กันไว้
ขีดเส้นใต้เอาเนาะ
หางนะคะเนาะกันไว้
เฮากันไว้ซื่อ
อันนี้ก็หกศูนย์
ค่ะ
ตัวกันๆมันมีตัวกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
กับหกศูนย์เนาะ
ขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารัก
นั่นคันบอกว่ารักแล้วสิออกหลายตูแต่เนาะบอกแต่รักนี่เนาะโอ้ยแปดแปดกับยังดังมาแตะโดนแล้วสิมางวด
ยก
โตนี่บอครับ
ค่ะ
อ๋อโตนี่นะของปูสวงนะครับ
เอามาทางทิศตะวันออกกันเลย
หลวงปู่เสืองไหมค่ะ
ยายหัดนะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหลวงปู่สวง โอ้แต่กี้กับว่าแม่นเล่าละเนาะหยิบลอตเตอรี่ให้คนถือคักถือแน่
งวดที่ดังที่สุดเพิ่นเขียนใส่หน้าผากนี่
บ่
เพิ่นเขียนใส่หน้าผากเจเพชรเลย
เด้
เขียนเลขใส่หน้าผากเจเพชรให้เนาะ
มื้อนั้นเพิ่นก็เขียนใส่หักมึกแดงบ่ติด
เออ
ที่เพิ่นเขียนเก่า
เขียนใส่หน้าผาก
เป็นยายคนแก่เหรอครับผม
เขียนใส่หน้าผาก
เพิ่นเป็นร่างทรงของปู่เหรอครับ
ใช่เป็นร่างทรงปู่
โอ้โห
หลวงปู่เพิ่นซื้อหลวงปู่ได้ซื้อหลวงปู่สวงได้
ครับ
ปู่สวง แต่ว่ายายหัดเป็นคนซื้อ
ค่ะ
ยายหัดเป็นเจ้าของที่ดินและกระท่อมตรงนั้น
อ๋อ
เนาะ
บางทีเพิ่นไปนั่งเอาเลขยุ่ง
ทำนาทำอะไรน่ะ
ยุ่ง เต็มโตเพิ่นนั่นบ่
ได้ครับนี่คือเจ้าของหน้าบ่ง่ายๆ
เป็นเจ้าของนาเพิ่นเป็น
ปู่สวงก็สิไปดำหน้าอยู่หั่น
เป็น
สมัยตั้งปู่สวงยังบ่ทัน
เพิ่นเคยติดตาม
ค่ะ
ใช่
เคยติดตามปู่สวง
อันนี้ยาย
ว่าง่ายๆคือแม่ออกค่ำ
ยายหัด
เพิ่นเป็นแม่ออกคำ
แม่ออก
เขียนไว้บ่ครับ
แต่แต่จริง ๆ แล้วไปเห็นในว่าวเนาะเออแต่ถ้าแกจะลงเอาจริงๆแกต้องเราก็ลงเอาแบบนั้นแหละแกจะลงให้ แต่วันนี้แกอพยพลูกหลานมารับไปก่อนไปที่ชลบุรี
ให้ยามใดออก
แกพอ ผมไปเจอแต่ตัวเลขนี้ก็เลยเอาตัวเลขนี้มาฝาก
ยามนั้น นะคะ สำหรับ ยายหัด
อ่าคนที่ว่าเขียนใส่เว้าให้นั่นคือผัวเพิ่นว่ายายหัดเขียนไว้ เขียนใส่เว้าไว้แล้วก็ไป ไปชลบุรี
ค่ะเพิ่นเป็นคน
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
เป็นคนบอกนี่
นี่นี่กระท่อมแกนี่เป็นอย่างนี้
โอ้
อืม
คือพี่ไปบ่อยไหมครับผม
ใช่อันนี้เหมือนไหม
ไปบ่อยค่ะ
อันนี้
เราได้โชคได้ลาบบ่อยไหมครับ
ก็ได้
ถ้าไปนี่คือได้เลยอย่างนี้เหรอครับ
ถ้าไปคือได้
นี่คือ
ส่วนมากจะ
แล้วคือ
คนทางไกลก็ไปคือกัน
ครับ
คนทางไกล
ลูกหลานแกเนี่ย
แต่ก่อนเนาะค่ะ
เป็นคนปั้นด้วย
ฝั่งเขมรอ่าที่เพิ่นว่าท่านใดทะเลาะกัน ฝั่งเขมรก็ข้ามมาก็ไปหาไปหาแม่หัด
เหมือนมากแล้ว
ครับ
แสดงว่าติดชายแดนเลยแม่นบ่ครับ
ติดชายแดนค่ะ
แล้วดังอยู่ตรงนั้นแมันบ่แถวนั้นเลยชายแดน
อำเภอบัวเชษฐ์นะครับ
ค่ะอำเภอบัวเชษฐ์ติดอ่าชายแดนเนาะ
ครับ
ตอนนี้คือเพิ่นอพยพเนาะตรงนั้นเขาอพยพ
แต่ สายโชคลาภเนี่ยจะให้เห็น
ก็คือ
ติดชายแดนเขมร
นอกจากโชคลาภก็มีดูดวงอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
แม่นค่ะเพิ่นเบิ่งได้
ครับ
นี่เด้วยค่ะแม่
แกยังไม่ได้บอกแต่แฟนแกบอกว่า
ยายหัด
แกเขียนไว้ให้ตรงนี้
สามารถสื่อกับปู่สวงได้
แกเขียนไว้ในว่าวจุฬา
โอ้
ลูกว่าวผมมีอยู่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะ FC นะ เป็นแนวทางที่อ่าพี่เพชรนะครับ ผมมาเล่าให้ฟังนะฮะว่ายายหัดนี่คือเป็นร่างทรงของปู่สวงนะครับให้มานะฮะคือคือว่าเข้าเป็นประจำเลยนะครับ อันนี้ทางช่องก็ยังไม่เคยไปสักทีเนาะถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปนะครับ ผมแถวเขตชายแดนนู่นแหละครับ ผมยายชายแดนนะฮะเอายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC เนาะครับก่อนก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเอายังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นี่กระท่อมของปู่นะ.